สวัสดีนะครับวันนี้ก็จะพามาที่วัดหนองทุ่มตำบลพยุห์อำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษ งานบุญข้าวจี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็จะให้ชมบริเวณ
โอ
รอบวัดไป้ก่อนในช่วงเช้าก็จะมีคุณแม่หลุนทองเทพ
ยคนเอ๋ย คนตกจานฟังตำนานสิได้เล่า
แม่ครัววัด
ประวัติบ้านหนองทุ่มเฮา
มาก่อนเพื่อนเลยแต่เช้าอากาศเย็นสบาย
ไผมาเช่านกอยัง จังเป็นบ้าน
อันนี้ก็สัปเหร่อประจำวัด
หอดสุวรรณหอดสุวรรณ โอ้ยนอ
ญาติโยมก็ทยอยกันมาเรื่อยๆในช่วงเช้า
โอ้ยนอ
ก็จะเก็บภาพบางส่วนเท่านั้น
ขอนำเรียนประวัติเข้าบ้านหนองทุ่มของเฮาฟังเด้อเจ้าคนรุ่นใหม่
สำหรับ ท่านนี้เป็นทายกประจำวัด
ผู้สร้างบ้านเป็นผู้ใดมาจากไสตั้งแต่กี้จังเป็นบ้านหอดสุวรรณเริ่มตั้งหมู่บ้านนั้นปีสองสี่หกศูนย์มีผู้มาจับจองก่อเฮือนสมัยนั้นพ่อใหญ่โฮมผู้นำนาพ่อใหญ่แขกสลา
เมื่อญาติโยมมาถึงวัดแล้วก็จะนำ
พ่อใหญ่ยืนกันหาบุตรพ่อใหญ่สุดแพงสีด้วยพ่อใหญ่ทองเขตตา
กับข้าวไปที่ โรงครัว เพื่อเตรียมไว้ถวายพระ
พ่อใหญ่สุดสาลี
ในลำดับต่อไป ในช่วงนี้ก็ตัดภาพมาที่การทำบุญใส่บาตร
พ่อใหญ่มีสีฟ้า พ่อใหญ่สุดกันหาบุตรแปดคนนี้ผู้ตั้งถิ่น
ญาติโยมก็จะได้นำข้าว กล้วย ข้าวต้ม
คำบอกเราที่ได้ยินทั้งแปดคนใหญ่จากบ้านแถวพ้นก่อบ้านเก่าเล่าหนีตำบลพ้นก่ออำเภอเมืองศรีสะเกษมาจองเขตทางป่าไม้เป็นโนนบ้านหอดสุวรรณ
ขนมหรืออื่นผลไม้นำมา ใส่บาตรในช่วงเช้า เพราะว่าวันนี้เป็นวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสามตรงกับวันมาฆบูชา ในทางภาคอีสานหรือ
พ่อใหญ่สุดแพงสีนั้นมีหน้าอยู่ติดกับหนอง
บ้านหนองทุ่มของเราก็จะ
น้ำใสน้องเป็นตาชมต้นทมหลายสมัยนั้น
ทำบุญข้าวจี่ ซึ่งเป็นบุญประจำปี
ชาวบ้านหันพากันเอินเติมอักษร
วันนี้ก็ได้นำข้าวจี่
บ้านหนองทม
มาทำบุญใส่บาตร
ปัจจุบันคนรุ่นหลังใส่คำคมเปลี่ยนมาเป็นหมู่บ้านหนองทุ่มให้ซุ่มนานอดีตผู้ใหญ่บ้านจนมาหอดปัจจุบันมีน้ำกันอยู่สิบคนซื้อน้ำให้จำไว้หนึ่งผู้ใหญ่โฮม
มาจัดไว้ถวายพระ ในช่วงเช้า ซึ่งนี้ก็ดูตามภาพไปเรื่อยๆ
สองผู้ใหญ่พวงน้ำมุทา
ประเพณีบุญข้าวจี่ก็มีมานานแล้วหลายร้อยปี
สามผู้ใหญ่ยื่นกันหาบุตร ผู้ใหญ่พูนมาลยา
ทางภาคอีสานก็ได้ทำสืบๆต่อกันมา
ห้าผู้ใหญ่พินปกกันหา
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรม
หกผู้ใหญ่ส้มสารสีเจ็ดผู้ใหญ่หลาคำเนตร
ของภาคอีสาน
แปดผู้ใหญ่หั่งมนพมมา
ญาติโยมก็ ได้ทำบุญตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
เก้าผู้ใหญ่สาลีจันทสาร
มาจนถึงลูกหลานเหลนแล้วก็จะทำ
สิบผู้ใหญ่สุนันทิลังดาสืบต่อมา
เรื่อยๆไป
ผู้แปลงบ้าน ผู้พ้นท่านที่ดินให้ในสมัยวันเริ่มกอง
คนส่วนใหญ่ที่เข้าวัดเข้าวาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเฒ่าคนแก่
คุณพ่อสุดกันหาบุตร
ในยุคปัจจุบัน
คุณพ่อสุดสาลี
เยาวชนก็พอมีบ้างในการที่จะเข้าวัด
ผู้คนมีใจบุญล้นบริจาคดินส่วนตน
ทำบุญใส่บาตรในช่วงวันสำคัญก็คือวันพระ
สร้างวัดไว้ให้บุญทรง
ช่วงนี้ก็ให้ดูบรรยากาศ
สร้างแล้วมีพระสงฆ์จำพรรษาบ่ขาดสิ้นคนในบ้านคำพระเนนปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสามพระอาจารย์จันทาเป็นผู้ดำเนินสร้างท่านเป็นทั้งเจ้าอาวาสต่อมาปีสองพันห้าร้อยชาวบ้านร่วมเงินซื้อที่ดินทางตะวันออกนอกเขตของหมู่บ้านจำนวนแปลงซื้อบ่หลาย
โดยรอบ ก่อนนะครับ หลังจากที่ญาติโยมใส่บาตรเสร็จแล้ว
เงินหนึ่งพันก็ซื้อได้สร้างวัดใหม่เจริญมามีพระภิกษุไพรักษาการอยู่จำพรรษานั้นพระผู้มีสิทธิ์เฝ้าในสำเนาเจ้าอาวาส
พระสงฆ์ ญาติโยมก็จะได้นำภัตตาหาร มาถวายพระสงฆ์ ก็คือ มีข้าวจี่เป็นต้น ก็ เมื่อถวายภัตตาหารเสร็จแล้วพระสงฆ์ก็จะได้อนุโมทนา
หนึ่งพระอธิการจันทา อภินันโท
ญาติโยมก็ไหว้พระก็จะได้กลับ
สองพระอธิการสาลี
บ้านเป็นลำดับต่อไป
อาสโพ สามพระครูไพโรจน์คุณาภรณ์
อันนั้นก็คือเสร็จพิธี ช่วงนี้ก็ให้ดูภาพบรรยากาศ
สี่พระครูพิสารพลธรรมผู้นำพาญาติโยมเขาเอาศีลธรรม
ตาม ตามภาพเลยนะครับขอบคุณนะครับที่รับชมคลิป
ที่ลำคางั้
ส นๆเพื่ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี
เพื่อบำรุงศาสนารักษาพุทธให้อยู่มั่นลูกหลานนั้น
งานบุญทางภาคอีสาน
ต่อไปเป็นจังสี่ละน้องอ้ายประวัติเก่าแต่ข้าวหลังต้นทมยังมีเงาให้อยู่เศร้าริมหนองน้ำดอกทมบานเปลี่ยนคำขานเป็นหนองทุ่มชาวบ้านรวมกันประชุมสัมพันธ์เยี่ยมในท้องทีม บุญพระเวทแต่ละปีขบวนมีสร้างแห่พร้อมบ้านหนองทุ่มได้ร่วมกันเขตอำเภอพายุนั่นหนองทุ่มเด่นเป็นราศีบุญประเพณีวนแต่ละปีบ่เคยสิ้นบุญกฐินหัวล้มตองเดือนสิบสองมวนเอานิ่งฮอดเดือนสามบุญเขาจีเดือนสี่บุญประเวทตั้งขบวนสร้างเฮสะอ่อนทั้งตำบลคนเฮพรแขนกะอ่อนกองยาวดังร่วมปลูกฝังสามัคคี หักประเพณีไว้ประวัติยาวพอจำได้บ้านหนองทุ่มเฮารวมใจ หักกันไว้บ่ให้ล้น เป็นหมู่บ้านในตำบลเขตอำเภอพายุคำ สามัคคีนอเลิศลำนำชาวบ้าน เข้าห่วมบุญ หนุนความงาม
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวจี พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งข้าวจี่ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
อ่า